โอ้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพวกน้องๆวันนี้ผมจะมารีวิว วันนี้ผมจะมารีวิว mod Sonic นะครับ โอเคขอเข้ากัน โอเค ส่วนใครอยากได้ลิงก์ก็ลิงก์จะตั้งข้างล่างใต้ล่างคลิปด้วยนะครับทุกคนโอเค ขอเข้าก่อนนะครับทุกคนเนาะ นี่ครับโซนิกโอ้โห คุณก็ไม่ใช่ skin มันไม่ใช่ครับทุกคน ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ skin ครับ โอ้สิครับทุกคนดู เฮ้ย คนดู แต่ถ้าคนกดย่อ เร็วมากเลยคนดู เนี่ย คนดูครับ เนี่ย ดูดิเห็นไหมครับ เฮ้ยไปเอาละ มาสอนนะครับ นี่พิมพ์ไปเลยนี่ครับ อันนี้ครับพิมพ์ไปเลย ดูนะครับสิ โอเค อ่านะครับทุกคนโอเคเห็นไหมครับไปไปดูไข่กันต่อครับการปรับนะครับขอไว้กับเสียงโทรทัศน์ด้วยครับเพราะเสียงโทรทัศน์มัน โอเคนะครับขอขอไปจริงนะ โอ้ดูดิเขาเท่เลยเท่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์น่าจะเป็นหุ่นยนต์ของใครวะลืมนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนของโซนิกผมจำไม่ได้มันจะสามารถบินได้ใช่ไหมครับเออแต่ ที่สอง อันนี้น่าเป็นแฟนของโซนิกเพราะชอบโซนิกโซนิกก็ชอบนะครับทุกคน โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอสที่ใหญ่ที่สุดแล้วจริงๆดีวู ดูโอ้โหทุกคนดูดิครับ โอ้ดูอะไรเนี่ย ไปไปไป โอ้นี่หุ่นยนต์ของเนี่ยไปไปไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนโอ้ นี่โซนิกนะครับ ไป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  โอเคนะครับโอเค เอาละครับ มีแค่นี้นะครับทุกคน โอเคงั้นไม่รอรีช้ากันไปสอนโหลดเลยนะครับทุกคน ไปสอนโหลดกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนพอเราอันนี้มาแล้วครับทุกคน โอเคครับ พอเราเข้ามาจากข้างล่างใต้คลิปผมแล้วมันจะเป็น จะเป็นหน้าแบบนี้ครับทุกคนเอ้ยหน้าแบบนี้ครับทุกคนดูดิ หน้าแบบนี้ครับทุกคน เออเป็นหน้าแบบนี้เว้ยเห็นไหมล่ะ หน้านี้ครับก็กดโหลดสองไฟล์นี้ครับเนี่ยผมจะนี้ดูดิเนี่ยเนี่ย หน้านี้ครับเนี่ย อันนี้ครับพอเรากดโหลดปุ๊บมันก็จะเข้าไป ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับขอไปกับสถานด้วยนะครับมันก็จะเข้าไปหน้านี้นะครับก็กดเข้าไป แล้วมันจะเป็นสองไฟล์นี้ครับเนี่ยนี่คือไฟล์แรกนี่ครับแล้วไฟล์ที่สองนะครับทุกคน โอเคต่อไปก็ไฟล์นี้นะครับทุกคนเห็นไหมไฟล์เป็นไฟล์แปลงร่างเป็นมาของแปลงร่างโซนิกครับ โอเคครับผมเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนส่วนลิงก์ก็อยู่ข้างใต้ล่างหน้าคลิปเลยนะครับทุกคนแต่ผมจะไม่ทิ้งลิงก์อันนะครับให้ไปหาโหลดเอาเองนะครับลิงก์ของไข่ไข่โซนิกนะครับแต่ผมจะสอนลิงก์คำสั่งแล้วเป็นโซนิกนะครับโอเคครับขอ ขอจบคลิปแค่นี้ครับทุกคนสวัสดีครับ
One, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go.